สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของ แม่น้ำมูลนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำมูล ที่บ้านโนนเวียงคำตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ สวยงามครับ ชาวบ้านเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้สูบน้ำจากแม่น้ำมูลนะครับ ขึ้นมา ใช้งานนะครับ ถือว่า อุดมสมบูรณ์จริง ๆ ครับ บริเวณของแม่น้ำมูล ของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์ครับนี่แม่น้ำมูลด้านหลัง ด้านหลังบ้านโนนเวียงคำนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำมูลที่อุดมสมบูรณ์น้ำเยอะแล้วก็สวยงามครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นตำบลเมืองคง ถ้าข้ามฝั่งไปทางฝั่งทางด้านโน้น ก็จะเป็นตำบลหนองอึ่งนะครับ ตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยเรานะครับ สวยงามครับ นอกจากที่จะปลูกผักแล้วชาวบ้านก็ได้ทำนานะครับทำนาปลังนี่ครับข้าวก็เขียวขจีแล้วนะครับ นี่แหละครับความอุดมสมบูรณ์ของอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเราครับ